ปรบมืออีกครั้งให้กับหมูขาวครับ
ให้ไวครับเบียดเบียนเวลาน้องๆ
นำทีมโดยน้องโอ๊ควัดไซ
ว้าวว้าว
เดี๋ยวนะเขาบอกแล้วนะครับห้ามถ่ายภาพใดๆทั้งสิ้นไม่งั้นถือว่าละเมิด
เอ้า เมื่อ
ผิดทางคอมนะครับ
เมื่อกลางวันยังเฮ้ยกูใส่เชือกมันอยู่เลย
น้องโอ๊ควัดใจ ชอบใจปรบมือหน่อยเร็ว
เว้นเว้นเว้นไปไหนไปถ่ายหน่อยเว้ยหาดูยากเว้ย
ไม่รู้ ไม่รู้ว่าเด็กๆจำได้ไหมเด็กๆจำได้ไหม จำได้ไหมลูกจำได้ไหม จำได้โอ้ให้กำลังใจครูหน่อยขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่ง
โอ้โห คนนี้ของผมคนนี้ของผม มันไม่ใช่เมื่อกลางวันเนี้ย เนี่ยเช่าชุดมาเจ็ดพันห้าเพิ่งคืนนี้
ส่งตรงจากฝรั่งเศสนะคะ
ไอ้จีโน่จีโน่ระวังจะเป็นลมไว้ประคองหน่อยเว้ย ประคองหน่อยจีโน่ประคองหน่อย โอ้โห
สังเกตนะครับชุดน้ำเงินนี่คนแรกนะครับท่านแรก
เป็นไงคนที่สาว ยาวรากดินเลยครับยาวรากดินเลย
พี่หมอครับท่านแรกนี่มาจากเม็กซิโกนะครับ
คนนี้ก็สวยนะ
สีน้ำเงินนะครับมาจากเม็กซิโก
อันนี้จองอันนี้จองอันนี้อันนี้จอง
คนนี้มาจากไหนครับมิสอิตาลีอิตาลีนะ
อันนี้ มิสนิการากัว นะครับ
เดี๋ยวมีการแนะนำตัวด้วยนะ
น้องบีมลูกในหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวดูคนสุดท้ายเดี๋ยวคนสุดท้ายครับ
นี่นี่
ไฮไลท์ขอเสียงหน่อยแล้
เรา เราเจอทุกปีนะครับเราเจอทุกปี
ว
ให้พบกับมิสรัสเซีย
ครับคนสุดท้ายสังเกตครับเดินออกมาแล้วแผ่นดินไหวเลยครับ แผ่นดินไหวสนั่นสะเทือนครับ
โอ้โห
คนแรกๆมาอย่างนิ่งครับ
เอาอย่าล้มพี่หนู
คนแรกๆยังมานิ่งคนสุดท้ายครับแผ่นดินสะเทือนครับ
สุดยอดสวยงาม ครับมือคีย์บอร์ดมือคีย์บอร์ดผมถ่ายไปแลบลิ้นเลียปากไว้แทบแทบแทบ นะครับ ดูมุมดูมุม ไม่ใช่แค่นี้ยังมีอีกเยอะแยะนะครับ เช่าชุดมาทั้งทีไม่ได้แค่นี้แน่นอน อ่าเดี๋ยวครูทหารเตรียมเครื่องดับเพลิงด้วยครับเดี๋ยวจะเข้าไปใกล้ไฟ โอ้โหเป็นไงเป็นไงแพรวพราวแพรวพราวโอ้ระยิบระยับ แม่เห็นแล้วน่าไปเลิกกับเมียเที่ยวไหนเลย อ้าว แม่เหมือนสาวเกาหลี โอ้โหเอาครูครูผู้หญิงอายเลย
โล ครูทหารก็ไม่ยอม หนีไปไหนแล้วนะครับน่ะ
ปกติมันหนีไปหมดแล้วนะเนี่ย ห้องห้องอะไรนะห้องเบอร์หมายเลขสามนะระวังนะครูเวน